สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ วันนี้นะคะก็พบกันกับน้ำหวานอีกเช่นเคยเหมือนเดิมเนาะ วันนี้นะคะก็มาอยู่ที่สล็อตค่าย พี จี นะคะ ตอนนี้น้ำหวานอยู่ที่โปรแกรมสูตรเนาะ โปรแกรมสูตรสล็อตนั่นเอง ก็จะมีอัตรานะคะการแตกนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาเล่นเกมนี้แล้วกันอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เป็นเกม Butterfly Blossom นั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะคะว่ามันจะแตกตามที่เปอร์เซ็นต์บอกจริงหรือเปล่านะคะ ลองกันได้เลยนะจ๊ะ อ่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ ขอเข้าสู่เกมก่อนนะ อ่า มาแล้ว เกมนี้นะคะจะมีทั้งคูณหนึ่งคูณสองคูณสามแล้วก็คูณห้านะคะ วันนี้นะจะมาเริ่มต้นที่เบ็ดนะคะ ใส่ไปสามสิบบาทแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ามันจะแตกจริงหรือเปล่านะ ขอหมุนเองไปก่อนแล้วกันนะคะ โอ้โห มาไหม free spin อีกตัวหนึ่ง ขออีกหนึ่งตัวจะแตกตามที่เปอร์เซ็นต์บอกไหม โอ้โห เกือบไปแล้วนะคะ อ่า โอ้โห ได้การหมุนฟรีนะคะ อ่า เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกัน ได้เท่าไหร่เอ่ย โอ้โห ยี่สิบสองบาทนะคะ คูณหกไปแล้ว คูณเก้า โอ้โห คูณเก้าไปนะคะ คูณยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่ เหลืออีกสี่รอบนะคะ คูณสามนะคะ รอบนี้นะ คูณหกมาอีกนะคะ คูณเก้าไปอีกนะคะ คูณสี่สิบเลย ได้เงินรางวัลนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ เหลืออีกสี่หมุนนะ มาแม้มาแม้ โอ้โห สวยๆเลยนะคะ เงินรางวัลอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยสี่สิบ บาทแล้วนะ อื้อหือ คูณสี่สิบห้านะคะ แตกดีจริงๆเลยมาแล้วคูณห้าสิบนะ ไปอีกไปอีก โอ้โห เงินรางวัลรวมก้อนโตนะคะ จากได้หมุนฟรีไปนะแปดรอบนะคะ โอ้โห รางวัลเมกะมาอีกนะ มาอีก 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 มาอีกแล้ว รางวัล super mega นะ โอ้โห ไปเรื่อยๆ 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 จะถึง สองพัน แล้ว อ่ะ สองพัน แล้วนะคะ สองพันสี่ สองพันหก สองพัน โอ้โห โอ้โห ไม่หยุด หยุดอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาทนะ โอ้โห แตกดีตามที่เปอร์เซ็นต์บอกเลยนะ ตอนนี้เราเหลือการหมุนฟรีอยู่ที่อีกสามหมุนนะคะ สองหมุนและ เหลืออีกรอบสุดท้ายนะคะ จะได้ไหม อือหือ ไม่ได้นะคะ เงินรางวัลรวมนะคะ ก็จะได้ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนั่นเองนะคะ โอ้โห แตกดีจริงๆเลยนะคะ ตามที่เปอร์เซ็นต์บอกนะ น้ำหวานก็มีทุนอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบสาม บาทนะคะ ก่อนที่จะมาเริ่มมาเล่นเกมนี้เนาะ ก็ได้กำไรมาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ รวมกันแล้วเนาะ รวมทุนด้วยนะคะ ก็จะได้ทั้งหมด แปดพันสี่ร้อยห้าสิบสอง บาทนะคะ ก็ถือว่าเกมนี้แตกดีจริงๆเลยนะคะ แค่หมุนไม่กี่รอบนะคะ ถือว่า เกม Butterfly Blossom ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ แตกดีตามที่เปอร์เซ็นต์บอกจริงๆนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะสนใจนะก็ลองไปเล่นได้เลยนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้มีโปรแกรมสูตรเนาะอยากได้โปรแกรมสูตรนะ ก็ทักไลน์แอดน้ำหวานมาขอสูตรได้เลยนะจ๊ะ สมัครแล้วก็มาขอสูตรฟรีนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะน้ำหวานก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ จะเป็นเกมไหนนะที่มันแตกดีนะ เดี๋ยวน้ำหวานจะมาเล่นให้ดูอีกนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย